คนไม่ใช่คมจริงความจริงคืออะไรคะความจริงคือพี่สดมาแล้วก็สวยมากอุ๊ยพี่พูดได้หรอกฮะสวยไม่มากแต่ายมเยอะบค่บค่ะบอบคว้พไหก่อนลูกบกมือ ปากเซด้วยอันโตเนียใชอันโนียครับก็เราต้องแบบว่าเปลี่ยนมาสกไหมครับผมก็ครับวันนี้ก็มากับ Color Culture นะครับเอ็น X กับ Sesame Street ก็เป็นครั้งแรกของทางแบรนด์ Color Culture เลยที่ได้ X กับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกครับผม c e ที่เราก็รู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่เราได้ ตัวคาแรคเตอร์ต่างๆของทาง Sesame Street เนี่ยมาคอลแลบกับทางแบรนด์เสื้อผ้าของเราด้วยครับคือจริงๆด้วยด้วยคอนเซปต์ของทาง Color Culture อย่างเงี้ยนะครับผมก็อย่างที่อย่างตามชื่ออยู่แล้วคือ Color คือสีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้แบรนด์ที่มีสีสันแล้วก็มีความแมทชิ่งลงตัวกับเสื้อผ้าของเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยได้เป็นตัวเซซิมิสตรีมาครับซึ่งอาจจะเห็นเลยที่ทุกคนเห็นว่าแบบเอ้ยความสีสันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเยอะมาก็คือว่า อะไรนะครับสีฟ้ามีต <fal mus incom> um> ัวเดียวเราจะทำแบบหลายเหมือนกันหลายตัวไม่ได้อยากได้คร well <m ots> ับก็จริงจริงคือดูตัวทั้งตัวการ์ตูนเลยเนี่ยของฮันส์ซิสเมสทรีมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับผมแล้วก็จริงๆอย่างตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่ก็มีเก็บไว้บ้างนะครับหลายๆตัวอยู่หลายๆคาแรคเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะออกมาเป็นแบบต่อปีต่อปีอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาก็จะแบบ ไม่เหมือนกันสกักปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จริงๆพอได้คอนเซปต์นี้มาก,กับ Color culture เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะทำตัว Sesame Street ให้มันเป็นดูเป็นแบบในแบ,บรนด์ของเราด้วยมีความเป็นแบ,บรนรด,ดนบบรน์เราด้วยลงไปด้วยก็ดดยน่าจะเป็นตัวเ Elmo อ,อย่างเงี้ยครับที่ทุกคนแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาจับมากๆเพราะว่าจริงๆตุ๊กตาเนี่ยแบบนุ่มมากๆเปรียบเสมือนแบบสัมผัสผิวกายจับแล้วเหมือนจับพี่ๆจับแล้วเหมจับพี่เหมือนเราพี่ๆไปกอด รับสองตัวก็ได้ดวงกุญแจก็มีเอ่อแลวน่าที่เขเ้เป็นหมอนอะไรเงี้ยมากกว่าครับผมตุก๊กตา,าจะขาดไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามีหมอนแบบหมอนเน่าอะไรเงี้ยที่เก็บไว้ที่บ้านก็มีครับตุ๊กตาบ้าแล้วอะไรนะฮะมไ,ไม่รู้อะพี่หมอนมันก็ทํามาจากแบบเส้นใหญ่มันก็เหมือนความรักยังไงอะจะ <laughs> ไปไงต่อ ใช่ครับผมจริงๆก็เป็นเป็นครั้งแรกของทางแบรนด์เลยครับที่มีการคอลแลปกับเออ่ทางแบรนด์อื่นๆเข้ามาครับผมก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็นเออ่ทางแบรนด์คันด้าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าครั้งนี้เป็นทางคันเรื่องเค้เจ้เองนี่แหละที่อยากจะคอลแลปกับแบรนด์ซีซีมิส t รูทครับอย่างคุณในฐานะท่เป็นทีท่านรท่านหนเวิร์กกับตรงนี้อะไรบ้างย่าใช่ที่จริงแล้วฉันเป็นประธานบริษัทฉันเป็นฉันเล่นละครคนธรรมครับผมก็ ค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็จริงๆมันมันต้องผ่านการแอปพูฟหลายๆอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆโปรเจกต์เนี้ยมีตั้งใจจะล้อนชั้งแต่ประมาณกลางปีแล้วครับผมแต่ว่าด้วยด้วยตัวแบรนด์ที่มันต้องไปคอลแลบกับทางเซสซิมสตรีทด้วยอะไรเงี้ยการแอปพูฟมาเลยนานนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้มาลงตัวพอดีนะครับผมที่เดือนนี้ครับของช่วงเดือนกุมภก็พยายามจะลงไปทุกขั้นตอนแหละครับผมก็ คือพอมันเป็นแบรนด์ท to ี่ตัวตัว Col ฟ u เคาน์เเนี่ยก็เปิดแบรนด์มาได้เกือบสปีแล้วครับผมก็ตัวพีเอ็มพีก็ไม่อยากจะลงไปทําในทุกขั้นตอนของทุกสินค้าตัวโกลด์ดัอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าแพชชั่นของเราส่วนหนึ่งด้วยก็คือแบบการที่เราได้ทํางานที่ได้แบบเหมือนเอาแพชชั่นของเราลงไปในเสื้อผ้าที่เราอยากจะขายด้วยก็จะมีบ้านสาเร็จรูปเป็นโครงการหมู่บ้านต่างๆคอนโดมิเนียมอาสังหาริมทรัพย์แล้วก็ บริษัทจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายในปีหน้าทุกคนเรียนซื้อได้เลยมหาชลแล้วก็จริงจริงมันจะมีสินค้าหลายอย่างครับผมก็จะเป็นทั้งตุ๊กตาอย่างนี้เลยมีเสื้อยืดที่ใส่ให้น้องตุ๊กตาด้วยครับผมก็อันนี้เป็นเสื้อยืดที่มาจากคอลเลคชั่นแรกของทางคาร์เลยเคานเตอร์ครับแล้วก็ยังมีพวงกุญแจอีก3แบบกระเป๋าเสื้อเสื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมดสองส ก็สามารถไปดูกันได้แล้วก็มาดูกันได้ที่นี่เลยสยามเซ็นเตอร์ครับหรือว่าจะไปซื้อบนเว็บไซต์ก็ได้ครับตัวนึงนะพี่พี่แอร์แคร์จ้าสามสิบเอ็ดซ้อมเยอะไงช่วงนี้ซ้อมเยอะอาจจะมีเหนื่อยบ้างครับวันที่31ครับก็สามารถมาดูกันได้ครับผมแล้วก็หลังจากวันที่31จะไปขายที่ไหนต่อยังไงเนี่ยก็รอติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของทาง Color Furniture ใช่ครับก็จะมีคอลเลคชันต่อมาเรื่อยๆครับผมคือทางเราก็พยายามจะทำคอลเลคชันให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องไปทุทกซีซั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถไปติดตามดูกันได้ครับที่เว็บไซต์ของทาง c o l o r Culture ครับดีใจนะครับดีใจจริงๆแบบเหมือนเราทำแบรนด์นี้ขึ้นมาจริงๆมันมันเกิดจากแพชชั่นส่วนตวัวของพีเองไดแหละที่พีอยากจะทำเสื้อผ้าใส่เองอะไรอย่างเงี้ยครับผมจน ตอนนี้มันเดินทางมาถึงแบบเอาเราได้คอลแลบแล้วกับทางเซจิมิสตรีแล้วก็จริงๆมีแฟนๆเนี่ยมาให้กำลังใจเยอะมากครับผมแล้วก็สินค้าเราไม่ต้องจากแฟนๆที่ซื้อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีแบบลูกค้ากลุ่มอื่นๆที่ซื้อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนที่เห็นแบบผ่านทางช่องช่องทางแบบโซเชียลมีเดียต่างๆมาซื้ออะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับผมที่เหมือนสินค้าของเรามีแบบทุกคนที่นชอบแล้วก็อยากจะได้ไปเดินไปไหนมาแอบดีนะผมก็บแฟนใส่ใจ ก็มีนะคะจริงๆแบบบางครั้งไปแฟนมิทติ้งอะไรเงี้ยต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่แฟนเรานะครับแต่หมายความว่าเขาใส่เสื้อคัลเลอร์ e c u เ t อร์เหมือนกันที่เราเห็นอะไรเงี้ยบางประเทศอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราดีใจมากที่แบบเหมือนสินค้าเราแบบคนเอาไปใช้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีความสุขที่จะได้ใส่ด้วยคุณแม่ทั้งแบรนด์มันเป็นแบบว่าดูน่ารักน่ารักไงแต่ว่าถ้าอยากจะทราบอะไรเงี้ยก็ ส่งฟีดแบงกมาก่อนแล้วเดี๋ยวอ่านหรือว,ว่าการผมได้ครับดได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเป็น culture accessories street นะครับผมสามารถมาดูกันได้นะครับที่สยามเซ็นเตอร์นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง31นะครับผมตุลาคมแล้วก็ ยังไงรอติดตามนะครับคอลเลคชันถัดไปหรือว่าจะไปเปิดตัวสินค้าใหม่ๆที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ติดตามไปที่เว็บเว็บคอลเลคชั่นนะครับผมแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของทางคอลเลคชั่นถูทุกช่องทางครับเพื่อนใช้เยอะอ่ะเพื่อนใช้งานหนักมากเลยช่วงเนี้ยเพื่อนหาเพื่อนที้เต้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็นทำหลายอย่างแต่ช่วงนี้เพื่อนตั้งใจมากครับผมช่วงนี้เพื่อนเหนื่อยมากแล้วก็เครียดมากก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยเพราะว่าเพื่อนต้องการกำลังใจอย่างหนักเลยตอนที่เขาบอกมาดีเราก็ให้ไปช่วยขึ้นคอนเสิร์ตเขามาเลยยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะขึ้น<อ>พี่คิดไปเองหรือเปล่า,ลาราอาจจะได้ไปสอนเต้ก็ได้อะไรนะคราอาจจะได้ไปสอนเต้ก็ได้เต้นได้พอกันแหละพี่เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยช่วงนี้เขาซ้อมเยอะครับผมแล้วเขาก็เครียดเพราะว่ามันเป็น คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของเขาด้วยครับผมแล้วก็เขาตื่นเต้นมากๆเขาอยากจะทามันพี่ว่าจริงๆมันคือความฝันของเขานะหมายควาว่าศิลปินหลายๆคนก็มีความฝันว่าอยากจะทําคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองอะไรย่างเงี้ยจนวันเนี้ยบัตรเขาโซเอาไปสองรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก,ก็รู้สึกว่าเออดีใจกับเขาด้วยแล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้เขาละกันครับผมอย่าล,ลืมไปดูกันที่เ Tem po, Tem po ทมโปเทมโปคอนเสิร์ตสับจมูกินน้ ที่เขากดดันมากไหมหมอเขาตั้งใจมากเลยอะไรนะครับเขากดดันมากไหมรู้สึกเขาตั้งใจมากกับเารเดินทาที่เราทีนรับได้ไหมว่ารู้สึกกับเขาเลยคือนี่ก็ยิ่งจะกดดันเขาเขาก็พยายามแสดงออกแหละว่าแบบเหมือนเขาไม่ได้แบบเครียดมากอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆไม่ว่าเขากดคงกดดันมากๆแหละเหมือนแบบช่วงแฟนมิทติ้งพีอะไรอย่างเงี้ยที่พี่รู้สึกว่าเออมันก็กดดันจริงๆเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเราก็ยังอยากทํางานแบบของเราออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับพี่เชื่อว่าแบบเขาก็คงกดดันเขาไม่มีแม่ละบายหรือเีล ทำไมในทางนี้เรามีประสบการณ์ก er, ่อนหน้าในการมีแฟนนิดเดียวหรือเงี้ยเขามีก่อนหน้าหนูเองไงเออก็คิดว่าจริงๆเขาก็เขาไม่ได้มาปรึกษาแล้วครับผมเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเขามีอะไรเขาไม่ค่อยพูดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเขาคงไม่อยากคนรอบตัวเขาเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีในส่วนของชุดยาวสิเมตรแล้วก็แล้วก็ห่ตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้ได้หรือเปล่า สีนใหญ่นะเราอะซินใหญ่ตลอดเราอะไรนะครับก็ทุกครั้งที่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรที่จะช่วยเขาได้พี่ก็ช่วยทั้งหมดนะครับผม <c oughs> อยากจะได้อะไรหรืออยากจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็พี่ว่าจริงๆจริงๆริงพี่กินเขาเก่งอยู่แล้วครับยังไงพี่ว่ายังไงงานนี้ก็ต้องออกมาดีมากๆแน่นอนครับ <c oughs> ผมจะเป็นตัวเพื่อนมาก <c oughs> เพื่อนน่ารักครับ นิดหน่อย <Okay. S 1> แต่ภูมิใจภูมิใจในตัวเพื่อนมากๆค่ก็จะรู้สว่าทีมมีตัวเองจริงเพราะเขากว่าเนหนึ่งในกองหน่สำคัญก็มีแต่ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ขอไปคุยให้ให้เรียบร้อยก่อนตัดสินใจรับแล้วใช่ไหมตัดสินใจรับแล้วกลับมารับกลับมาเล่นให้ก็ได้ นานครับนานพอสมควรครับผมประมาณ2-3ปีแล้วครับที่ที่ไม่ได้มีงานแสดงเลยครับก็จริงๆเราออกมาโฟกัสงานเพลงใช่ไหมครับก็ใกล้จะจบอัลบั้มแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะมีงานแสดงสักงานหนึ่งเหมือนกันเลยครับก็ตัดสินใจว่าจะกลับมาทํางานแสดงครับจะเป็นแนวไหนที่เราจะได้เห็นทีกันเดี๋ยวก็จะไปใส่รับ น่าจะมชเป็นสายลับหรือเปล่าไม่รู้ครับผมก็เป็นแนวไหนหรือเป็นยังไงอะไรยังไงจะเป็นแบบเล่นกับใครอะไรอย่างเงี้ยรอรอติดตามกันนะครับคิดว่าเดี๋ยวอะไรนะพี่ณเดชหนึ่งพี่มากหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้พูดไปก่อนพี่เดชอ่ะพี่ณเดชไม่มาสักทีอ่ะขนตุ๊กตาติด จะแม่งขับก็อยากเห็นพี่กับพี่นุ่มอยู่นะงานกิกกันในสุดกระเพาะรื่าหอเปลพี่ก็มีรู้พี่พี่หนุ่มเขาอยากเล่นกับพี่หรือเปล่าคิวเขารัดตัวไงช่วงนี้เขาเป็นแบบหนุ่มฮอตอะไรอย่างเงี้ยมีครับมีครับก็จะเป็นอีกซิงเกิลใหม่พี่น่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับผมน่าจะใกล้แล้วครับช่วงนี้ก็อยู่ในโปรเซสที่เรากำลังทำเป็นบ้านกับเพลงใหม่ขึ้น เป็นเ่ายของเขาที่พึ่งปล่อยไป daily magic ทิ้งคอมเมนต์สำหรับ daily magic ครับพอครับพอเป็นเพลงแบบฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาตั้งใจมากนะครับสำหรับซิงเกิลนี้ daily magic อะไรอย่างเงี้ยเขาเครียดมากๆเพราะว่าจริงๆพีได้มีโอกาสได้ได้ได้ฟังเวลาเขาประชุมอะไรอย่างเงี้ยตลอดอะไรยเงี้ยเขาจะค่อนข้างจะจริงจังกับงานเพลงเขาทุกๆงานอะไรอย่างเงี้ยครับนั่งเองก็มีเขาก็คือคุก็เจอใครอยู่งไหนพี่เจรซีอ่าครับก็จนักใจเองไหมพิจิตรซี่นงานนี้ก็ ตั้งแต่ทำเมนีพี่เจสซี่ยังไงอ่ะเดี๋ยวต้องทักไปหาพี่เจสซี่แล้วล่ะอยู่กับวิกิสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ว่าจริงๆทุกงานเขาก็พยายามจะหาที่ใหม่ใหม่แหละครับให้ให้งานของเขาดูมีความสดใหม่ตลอดเวลามีความเฟรชตลอดเวลาด้วยแต่เพลงนี่ของเพลงเขาก็ได้ทีมงานเพลงที่แบบว่าตั้งแต่ต่างประเทศเลยครับครับผมเ็ไง้ก็ได้ได้ของเราหรอของเขาพี่ว่ากิน คือวิวกิดเขามีท่ชันด,นด้านเพลงมากๆครับผมเขาพยายามจะเบรนินความเป็นตัวเขาเข้าไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเหมือนแบบอย่าง,างที่พี่บอกกันเลยว่าจริงๆแล้วแบบแม้กระทั่งการเรื่องมือกองมือเบสนู่นนี่นัน่นอะไรเงี้ยเอลิเมนต์ต่างๆในในเพลงทั้งตัวเพลงแลวตัวเอ็มวีของเขาเนี่ยวิวกินก็จะเป็นคนอินพุตข้อมูลทุกอย่างลงไปทั้งหมดครับผมแล้วก็พยายามจะสร้างงานออกมาให้มันดูมีความพิเศษขึ้นทุกครั้งทุกครั้งครับ พี่นเดชหนึ่งพี่นเดชหนึ่งอะไรนะดิวแล้วเขาไม่ตอบสักทีเนี่ยก็พยายามจะหาเนี่ยแหละครับเพมงใหม่ๆดูทุกงานนะครับผมก็อย่างล่าสุดกับพี่นายพี่นายนภัสครับเออทีมทำเพลงจะมาแบบว่าคือใครมาเพิ่มเติมก็จะมีออกสเต็ปมากขึ้นเร็วขึ้นบ้างอะไรบ้างเปลี่ยนชุดเยอะๆบ่อยๆก็แรงแล้วนะ ไปบ่บอยก็เยอะแล้วนะตีนใหม่จะเยะ็นะยยแรงก,กว่าไปบ่อยแรงกว่าสิบเท่าแรงคาดหวังเรเดี๋ยวพาดหัวข่าวกันแล้วคนคาดหวังนะพูดไปก่อนพูดไปก่อนครับผมอยากจะทำให้มันแบบดีขึ้นสิบเท่าไงโอเคขอบคุณที่องค์เขาองค์เขา